สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะสำหรับคลิปนี้มารีวิวเนาะเป็น Honda BRV นะคะสีขาวคันนี้ ปี 2018 เนาะ V ตัวนี้เป็นรุ่น SV นะคะใครที่กำลังตามหารถนะคะ BRV สีขาวนะคะแนะนำตัวนี้เลยปี 2018 เป็นตัวนี้เป็นรุ่นSV นะคะใครที่สนใจเนาะ มาชมรถที่ร้านของเราได้นะคะ นี่เลยรถสวยนะคะ รถสวยสภาพดีเนาะ รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาชมนะคะข้างใน นี่เลย BRV Central Lock นะคะ ตัวนี้จะเป็น push start เนาะคุณผู้ชม ไม่ สำหรับตัวนี้นะคะไม่จะวิ่งมาอยู่ประมาณ30,000นะคะ 35,000นะคันนี้ พวงมาลัยนะคะ นี่เลย เกียร์ออโต้ หน้าจอนะคะคุณผู้ชม มีกล้องมองหลังด้วยคันนี้ รถสวยนะคะ นี่จะเป็นเบาะหนังคันนี้นะ ตัวนี้เป็นรุ่น SV นะคะ มีแอร์ตรงหลังคาด้วยตัวนี้ นี่เลยปี 2018 เนาะ ภายในไม่ช้ำนะคะคุณผู้ชมใครที่กำลังตามหารถ BRV แบบ7ที่นั่งนะคะคุณผู้ชม แนะนำคันนี้เลย สีขาวนะคะตัวนี้ใครที่กำลังตามหานะคะ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์เนาะ คันนี้เลย ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ BRV ตัวนี้เนาะ7ที่นั่ง นี่นะคะแอร์หลังคาเนาะ ราคานะคะสำหรับราคา BRV ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ ไมล์วิ่งมาประมาณ 30,000 นะคะคันนี้ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาท 7 ที่นั่งเนาะ BRV ตัวนี้นะคะรถสวยสภาพดีเนาะคุณผู้ชมใครที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับรถคันนี้สามารถ inbox เข้าไปสอบถามกันได้นะคะที่เพจรถบ้านสหยานยนต์นะหรือว่าใครต้องการคำปรึกษานะคะในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์แนะนำเลย ก็สามารถ inbox เข้าไปสอบถามกันได้เนาะ นี่นะคะ ภายในไม่ช้ำเลยนะคุณผู้ชม สำหรับใครที่กำลังตามหา รถ ครอบครัวเนาะ รถ BRV นะคะ รถอเนกประสงค์ คันนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้นะเป็นเครื่องนะคะ1,500เป็นเครื่อง1,500นะคะ นี่เลยสภาพเครื่องนะคะยังใหม่อยู่เลยสำหรับใครที่สนใจเนาะ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะที่เบอร์ 081-820-9774 นะคะ คุณเมธีหรือว่าคุณผู้ชมจะทัก inbox เข้าไปทางเพจนะคะได้เลยรถบ้านสหยานยนต์นะ ใครจะมาดู รถนะคะที่ร้านก็สามารถเข้ามาชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะคะ สำหรับตัวนี้เป็น Honda BRV ปี 2018 นะคะคุณผู้ชมเป็น 1.5 ตัว SV เนาะสีขาวนะคะตัวนี้ เกียร์ธรรมดา สีขาว ราคานะคะอยู่ที่ 519,000 บาทนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทัก inbox เข้าไปทางเพจเราได้เลย BRV นะคะ 7 ที่นั่งตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ